สวัสดีครับ สวัสดีและสวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีทักทายกับเพื่อนๆครับผม วันนี้เราจะพามาเดิน ทางนะครับ เราจะเดินขึ้นมาที่ บันไดลับนะครับ อยู่ของ ในเมืองพัทยาเป็น ทางที่เราจะไปเขาสทรห้าหรือจะไปที่ป้ายของ ของพัทยานะที่ป้ายใหญ่ๆฮะ วันนี้เราก็เลยมาสัมผัสตรงจุดนี้ดูก่อนว่า ทางลับเป็นยังไง เราก็เก็บบรรยากาศให้ดูนะครับ ตอนนี้ข้างบนนี่ก็ลมจะแรงอยู่ เหมือนกันนะครับ ก็จะหนาวหนาวหน่อยตอนช่วงเช้าๆ ลมแรงอยู่นะ เราจะเดินต่อไปฮะเดินเพื่อไปดูนะครับว่า สุดแค่ตรงไหน
ยังยังไม่สุด พากันเดินต่อไป ฮะ เส้นทางลับบนยอดเขาของสทรห้าฮะ นี่ฮะ เป็นไงฮะ โอ้โห สุดมาก อย่างน้อยๆมาอยู่พัทยาสามสิบปีนะฮะ สามสิบกว่าปี เพิ่งจะมาเดินตรงนี้เป็นครั้งแรกฮะ เพิ่งมาเดินขึ้น เอาแล้วตอนนี้ก็สุดทางของบันไดหินละ ต่อไปก็จะเป็นทางปูน นี่ฮะ โอ้โห สุดยอดมากฮะ